สวัสดีครับพ่อเซียน42ครับ
ครับ
เลิกงานไปพ่อเลิกงานไป
เลิกแล้วเลิกแล้ว
หัวก็เลิกเลยบ่พ่อ
แม่น
เป็นจังไดพ่องวดเบิ่งนึงนั่น
โอ้ยหัวว่าหันก็มันลางไปบน เฮ็ดจังไดเนาะ
มี FC ได้น้ำพ่ออยู่ดิ
เด้
ครับผม
ได้ก็ดีใจน้ำเพิ่น
เพราะว่าเพิ่นซื้อ ทั้งบนทั้งล่างอยู่นะ
ได้ก็ดีแล้ว
ครับ
เอาไหมวันนี้เอาไหม
เอาไหมพ่อเอาไหม
บนนี่บ่ต้องให้กลับเลย
บนบ่ต้องกลับ
แม่นวันนี้
โอ้ครับผม
เขาได้หน้ารถนี่เขาสิมิด
เงียบอยู่พ่อเงียบอยู่คันนั่งในหน้ารถนะแต่ว่าคันออกไปข้างนอกนี่เสียงสังกะสีดังแน่นอนฝนตก
แม่น เอาบนก่อนเลย
อ่ะบนพ่อบน
5 กับ 6
บนวิ่ง5กับ6
แม่น แล้วก็จับปู15 35
15 35
36
36
68
68
18
18
บ่ต้องกลับ
บุ้ยป่านนั้นเลยพ่อ
เอาปานนั่นแหละ มัน เกียดขวดที่แล้วโอ้ยไม่เลข71
ครับ
ว่าบนแต่ว่า ล่างมันได้ออกมาสั่นเกิดเอาไม่ล่างได้สั่นบ่
ครับ
เอาวันนี้ล่างวันนี้ล่าง
ล่างพ่อล่าง
ล่างวิ่ง1กับ9
ล่างวิ่ง1กับ9
จับคู่91 19
19
14 15
14 15
17
17
51กลับไปใน51
กับหา1ไว้นำครับ
แมน กันไว้หางหนึ่ง05
กัน05
ลาง นี่แหละมีคำนี้ดิ เลขมันหาลงทุนก็มีอยู่เอามา
เอาพ่อเอา
เลขมันหาลงทุนลางเนี่ยมี280
ไม่น่าลงทุนล่าง 280
แล้วก็บนนี่มี สี่
4
มีสี่มีเจ็ด
7
นั่นแหละมีสองตัว
โอ้ครับสองตัว
ก็ฝากให้ FC ทุกท่านทุกคนเนี่ยงวดว่าหันขอโทษหลายๆไปอยู่ลาง
โอ้โห
ตัวตรงเลยเด้
ครับ
ท่านผู้ใดอยากได้หลักร้อยก็เอาสองใส่รถเด้อสองหรือสี่นี่แหละ
อ้าวหลักร้อย
สองสองกับสี่
หลักร้อยคือสองกับสี่
หลักร้อย มันไม่ได้เกี่ยวกับสองตัวนะ
ครับผมครับ
บอกคนเนี้ย เพราะว่าหลักร้อยมันมาได้10หน่วยมาบ่ได้
ครับผม
อยู่ เป็นไหนฝนตกมาทั้งหมดอ่ะ
หกก็แล้วพ่อตกหกก็แล้ว
อันนี้มันของว่าบ้านนะฝนมันตกซ้ำ
ครับ
มันน้ำขายของอยู่บ่อยากตกฝนก็ได้ อันนี้เอา ฝากให้ FC ทุกท่านทุกคนนั่นแหละ ผู้มักวิ่งนี่ บ่พลาดจักเดียวนะ
พ่อมีตัวเน้นใน FC บ่ว่าสิเป็นวิ่งบนวิ่งล่างนี่
อ๋อเน้นล่างนี่ วิ่งล่างนี่เอาหนึ่งไปเลย
วิ่งล่างเป็นหนึ่ง
แมน วิ่งบนนี่6กับ5ซ้ำกัน
โอ้เด่นซ้ำกันคือหกกับห้า
แมนกินบ่ได้
ครับ
แล้วก็ ล่างนี่ มั่นใจหมด น้ำหนักซ้ำกัน
ครับ
เพราะว่า มันเห็ดออกมากันแล้ว
ครับ
แล้วก็บ่ต้องกลับ ล่างโอ้ยบน
โอ้โหบนบนไม่ต้องกลับเลย
แมน
ครับ
ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก
ครับ
ขนอกตัวกลับก็ถือว่าผิด
ครับ
แต่ว่าล่างFC อยากกลับก็กลับไว้โลด
ครับ
แต่ว่าที่เน้นๆหลักหนึ่งนั่นแหละ
อืม
ก็มักส่วนตัวก็มี15 19
ชอบส่วนตัวคือ15กับ19
14
14
กลาง แต่บนนี่ ว่ามันมักหมดนั่นแหละ
โอ้มักกูโต
แม่น
ครับพ่อ
กันหนักตัวหนึ่งเสียดายตัวหนึ่งที่นะ
โอ้ครับ
เรียกว่าน้ำหนักซ้ำกัน กินข้าวแลงแล้วติ
ยังพ่อนี่ละว่าสิสัมภาษณ์พ่อแล้วค่อยออกไปหาแนวกินยังบ่หิวปานใด
อ๋อ
ได้หยังกินละพ่อนะ
โอ้ยอยู่นี่ก็แนวกินมื้อเว็นนี่ล่ะเหลือหลายอยู่
โอ้ครับ
มื้อเช้าก็แกงไข่ผำอีกเด้มื้อเช้าก็หลาย
โอ้
แค่กินเป็นบ่
<laughs> แกงไข่ผำติ
กูเลย บ่เคยกินก็บ่สิบ่รู้จักดอกว่า
ครับ
คืออยากของแปลงซั่นแหมมันจังแซ่บ
แม่นอยู่พ่อกินแนวบ้านๆเฮานี่ล่ะ
เพราะเพิ่นนั่น อยากยี่นี่มันลาบแง่ได้นะมันบ่มี
<laughs> หายากแล้วพ่อลาบแง่เดี๋ยวนี้
หายาก ว่างั้นจะวิ่ง เจ็ด บน
ครับ
เนาะเจ็ดบนแล้วก็ ล่าง2กับ0
ครับ
จับคู่ให้ 7 2มองกล้องอยู่นี่โอ้ย
ครับ
อยู่ล่างครับ
แต่เลขวิ่งนี่บ่ต้องสืบเลยของพ่อมาคุงวด
แม่น อันนี้กล้ารับประกันอยู่
ครับผม
ผู้ชายหนึ่งว่าโอ้คือพอวิ่งตัวเดียวกันนั่นแม่ของเราโอ้
ครับ
มันจะ มันมาจังสั้นเนาะสนุก มันวิ่งตัวเดียวได้ก็มันดีครับแล้วสนุก
ครับ
เขาก็มีตัวเรียนไหนอยู่ได้หรอเนาะ
แม่นพ่อ
มันผู้ใดมาเกิดจัดผู้ใด ปัดกับพานไปเลยไม่ต้อง นั่นดอก
ครับ
เลขวิ่ง มันคิดแต่ว่าจับคู่ยากเลยเนี่ย
ครับ
มันออกสัญจรนี่ว่าวันเนี่ย
งวดนี้บ่น่าสัญจรเด้อพ่อน่าสิกลับเข้าไปพุ่นละกองสลากคือเก่าพุ่นละ
นี่คือได้ยินผู้ใดรอว่า เสียงคนบอกกันว่าอีหยังอะ ไปเรื่อยๆป่ะเนาะ
โอ้ อย่าจรดูต่อพ่อ <laughs>
จอนดูอะไรเก็บว่าใบเนี่ยเนาะ
ครับผม
เรียกออกไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วหมด
ครับ
นั่นแหละมีนั่นเด้บุญต้องจอกบ่มีอย่างหลายเด้ของพ่อ
ครับพ่อครับ ครับผมครับ
เบ้า หน่อยๆแต่ว่าต่อยหนักๆไปหมด
ครับ <laughs> อืม
โอ้มันเรียกเห็นวิ่งเข่าเนาะ
ครับผม
ก็เบ้าได้อยู่เด้
ครับผม
ไม่ นี่เรียกวิ่งเข่าตัวนึงจังสิก็ดีใจอยู่เด้มันจับกูบ่ได้ก็ได้
ครับพ่อ
วันนี้ก็ฝากพี่น้องทุกท่านทุกคนนั่นแหละ
ครับ
ผู้ เบิ่งผู้นั่นอยู่ก็ได้
ครับพ่อ
ก็ขอให้โชคโชคมัน
ครับ
บ่มีผู้บ่อยากถือหรอกเบ่งเนาะพี่น้องเอ้ย
ครับ
ผู้ใดก็อยากถือทุกคนนั่นแหละ อันนี้ก็ ผมก็เฮ็ดเองซื้อเองไหม
ครับ
ก็ไปซื้อน้ำเพื่อนบ่ไหวนี่
ครับ
แล้วก็บ่ได้ไปเอาลอกเลียนแบบผู้ใดเด้อบอกพี่น้องเนาะ
เอาแม่นพ่อคันพ่อเนี่ยบ่ลอกเลียนแบบไปดอก แต่จริงๆปกติเราสิต้องสัมภาษณ์พ่อตั้งแต่ตองวดมือเลขออกพุ่นล่ะ
โอ้ยก็ได้ตั้งมือที่สองพุ่นเนาะ
ครับ
ก็เลยว่าเอาปล่อยบุญนำโชคยากพี่ป่ะ
ครับ
ได้ มื้อนั้นเบิ่งอยู่ได้เบิ่งคลิปเพิ่นอีหยังก่อนทีมทีทางเพิ่นโอ้แน่นอนเหมือนกัน
ครับ <chuckles>
เฮ็ดเก่าท่าไว้ซั่นเนาะ บรรยากาศก็ดีที่กับแปลงนี่งามครับอยู่เดี๋ยวเบิ่ง
ครับเดี๋ยวแล้วค่อยมาพักพ่อสิเฮ็ดห้องไว้ให้มาพักอยู่
เป็นหนึ่งบุญหนึ่งคุณหลด
ครับ
สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับพ่อ
ว่าแต่บ่ลืมกันตอนแล้ว
โอ้ยบ่ลืมดอกพ่อ
ตีบ่ตีกันสุยไปช่วงนี้ก็เอาอย่างนี้แหละเอา
ครับผม
ถือว่าตีกันละ72นั่นน่ะมันออกลางพี่น้องเอ้ย
ครับผมครับ
มันผู้ใดมักแล่นมักวิ่งก็เอาจัดในเพิ่นรถ
ครับ
แต่ก็ฝากให้พี่น้องได้ เบิ่งแล้วก็จับลอตเตอรี่ไว้
ครับ
ตัวนี้ติดตาติดใจอ่ะ
ครับผม <chuckles> เอาก็ชัดเจนนะพ่อเนาะ
ครับผม
ขอบคุณพ่อครับที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ครับผมครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ